เล่ห์หัวใจรักร้าย ตอนที่ห้า อย่าท้าทาย ผลักร่างหนานั่นลงไปกองกับพื้นได้ หญิงสาวก็ยังไม่สาแก่ใจ ฟาดกระเป๋าสะพายใส่ชายหนุ่มอย่างแรง แต่พลาดเพราะเคลวินรับมันไว้ได้ทัน ทำให้สายของมันฟาดเฉียวแก้มของเขาไป ถึงอย่างนั้นก็ตามยังรู้สึกแปลกไปชั่วขณะ แน่ใจว่ามันคงเป็นรอยแน่ๆ กับแก้มขาวๆของชายหนุ่ม นี่คุณทำเกินไปแล้วนะ ผมเจ็บนะ หญิงสาวส่งสายตาขุ่นเขียวมองมาที่เขา ดวงหน้านั้นเต็มไปด้วยความโกรธ นี่ยังน้อยไป กล้าแอบอ้างคนอื่นไปเป็นแฟนแบบนี้ ไม่มีปัญญาหาแฟน ไม่เห็นหลานสาวคุณหญิงนั่นหรือไง มองฉันอย่างกับอยากจะฆาตกรรมเต็มทีละ ก็ใช่ไง ผมถึงอยากได้ไม้กันหมา เอ่อ โทษทีนะ ไม่ใช่อย่างนั้น ก็แค่อยากให้คุณมิ้นเลิกสนใจผมสักทีแค่นั้นเอง คุณต้องไปบอกหล่อนเองนะ ปล่อยนะ หญิงสาวเอ็ดเสียงขุ่นใส่เขา พลางพยายามกระชากกระเป๋ากลับ แต่เคลวินกลับดึงมันไว้ แค่ออกแรงนิดเดียว มันตราก็แทบถลาใส่เขาโดยไม่ทันตั้งตัว ทำให้ร่างบางในชุดเสื้อสายเดี่ยวนั้น ถูกชายหนุ่มกอดไว้เต็มรักทีเดียว อีนายปล่อยฉันนะ ไอ้หมอโรคจิต แผดเสียงใส่เขา ทั้งที่กำลังตกอยู่ในฐานะเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด มันตรานอนทับร่างที่ทิ้งตัว รองเธอไว้นั่น แต่เคลวินไม่ยอมปล่อย เขาคิดว่าถ้าปล่อยแล้วก็มีหวังว่าเขาคงได้เจ็บตัวอีกหลายแผลแน่ ส่งสายตาดุดันใส่หญิงสาวในระยะใกล้ ขืนโวยวายอีกผมจะจูบ คำขู่นี้ทำให้เธอชะงักราวกับต้องคำสาป ก็ได้ก็ได้ ไม่โวยวายก็ได้ ปล่อยฉันสิ ชายหนุ่มปล่อยมือก่อนจะผุดลุกอย่างทุลักทุเล เขายืนเท้าสะเอวสบตากับคนตัวเล็กกว่า ที่ทำท่าจะกินหัวเขาอยู่ไม่ไกลนั่น ชายหนุ่มจนคำพูด เขายักไหล่เล็กน้อย เอ่ยออกไปด้วยท่าทีรำคาญสุดๆ เมื่อเห็นสีหน้าราวกับยักษ์ของเธอ หาแฟนให้ได้อย่างผม คุณคงไม่มีทางทำได้แล้วล่ะคุณมันตรา แก่ก็แก่ หน้าตาก็งั้นๆ นิสัยยังจะจอมโวยวายอีก ผมไม่คิดว่าผมจะทำอะไรแบบนี้ได้ นี่ถ้าไม่รำคาญหลานสาวคุณป้าสิริสานั่น จนเหลือทนแล้วก็ ก็คงไม่ทำอะไรโง่ๆแบบนี้แน่ ให้ตายผมคงบ้าไปแล้วจริงๆ ร่างสูงๆนั้นสาวเท้าจากตรงนี้เขาเดินไปที่ประตูทางเข้ามาเมื่อครู่นี้ เลิกสนใจแม่สาวหัวแดงนั่นซะ มันน่าหงุดหงิดชะมัดที่เธอทำท่ารังเกียจเขาขนาดนั้น แล้วนี่นายจะไปไหน ฮะ นี่ อย่าเดินหนีฉันแบบนี้นะ ฉันไม่ชอบ เคลวินชะงักกึกหันควับกลับมาไม่รู้ว่าร่างบางนั้นวิ่งตามหลังเข้ามาติดๆมันตราเบรกไม่ทันหญิงสาวชนกึกเข้ากับอกแข็งๆนั่นเต็มแรงหน้าผากโขกเข้ากับคางแกร่งของเคลวินจนเขาสะบัดออกมาเบาๆยกมือจับไหล่สองข้างของเธอไว้พลางเหลือบตามองด้วยความไม่พอใจ แต่มันตรานั้นหน้าแดงก่ำอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะโกรธแต่เธอเจ็บจนต้องยกมือคลำหน้าผาก มันเจ็บนะนายทำบ้าอะไร จะหยุดก็ไม่ให้สัญญาณล่วงหน้า นั่นมันคำพูดผมต่างหากล่ะ คุณเป็นฝ่ายพุ่งเข้ามาชนผมเองนะอะไรกันนี่ใจคอจะให้คนอื่นผิดตลอดเวลาใช่ไหมแม่คุณ สองคนจ้องตากันต่างความรู้สึกฝ่ายหนึ่งรำคาญอีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจสุดๆจะเอาไงอีกล่ะคุณนี่ผมไม่มีเวลาจ้องตาด้วยนะ ไม่ว่าง อ่ะที่ลากฉันมานี่กะจะให้ยายหลานสาวคุณหญิงนั่นส่งคนมาฆ่าฉันหรือเปล่านี่นายกำลังหาเรื่องให้ฉันลำบากนะไปบอกแม่ของนายซะว่าฉันไม่ใช่แฟนนายฉันไม่ชอบกินเด็ก หญิงสาวแทบใส่เขาเสียงขุ่นเขียวเมื่อเห็นสายตาแรงกล้าคู่นี้ทำท่าราวกับกำลังมองเด็กเกเรมันทำให้มันตรานั้นร้อนวูบไปทั้งตัวทีเดียวยิ่งเมื่อชายหนุ่มนั้นโคลงศีรษะไปมาอย่างระอานั่นแล้วยิ่งทำให้เธอแทบร้องกรีดออกมาดังๆด้วยความโมโหแต่ที่ทำได้ก็คือส่งสายตาเคืองแค้นไปให้เท่านั้น เคลวินหนูมันตรานั่นทำอะไรกันจ๊ะ เสียงทักที่ดังมาไม่ไกลนั่นทำให้คุณหมอเพิ่งได้สติ เขายิ้มให้กับคนทักอย่างรวดเร็วก่อนจะดึงร่างคนที่กำลังหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธนั้นมาชิดอกอีกครั้ง เปล่าฮะไม่มีอะไรฮะคุณป้าอโนมานี่จะกลับแล้วเหรอฮะ ยังหรอกจ้าพอดีตากฤษจะแวะมาหาป้าป้าเลยรอเขาคงอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วนี่หลานจะไปแล้วเหรอ ฮะผมขอตัวนะคะคุณป้าสวัสดีฮะ เขารีบฉุดหญิงสาวให้เดินตามอย่างรวดเร็ว มันตรานั้นตั้งตัวไม่ทันตามเคยได้แต่ยืนอึ้งเมื่อเดินมาถึงรถยนต์ที่จอดอยู่ เดี๋ยวแวะส่งผมที่หน้าถนนใหญ่ผมจะเรียกแท็กซี่ แววตาตำหนินั้นทำให้หญิงสาวถึงกับชักสีหน้า ไม่ต้องกลัวว่าจะหาแฟนเด็กหรอกนะอย่างคุณคงหาไม่ได้แน่ ระดับผมไม่ชอบคนแก่ เขาพูดจบก็ปลายหางตาด้วยความระมัดระวังว่าหญิงสาวจะอาละวาดอะไรใส่เขาอีกแต่ผิดคาดมีแค่สายตาหยีดเหยียดใส่กลับมาเท่านั้นเอง ระวังเถอะเกลียดอะไรจะได้อย่างนั้นฮะฉันจะแช่งให้นายได้เมียแก่ ไม่มีทางสาวๆมีให้เลือกเยอะแยะทำไมผมจะต้องสนคนแก่อย่างคุณด้วย นี่เก็บปากไว้กินน้ำพริกเลยนะคุณหมอ เห็นฉันใจเย็นนักหรือไง ให้เขาช่วยกันมาแท้ๆยังกล้าพูดแบบนี้อีก สงสัยที่โรงพยาบาลของนายกรรไกรคงไม่ต้องใช้ละมั้งใช้ปากก็พอแล้ว หญิงสาวออกรถด้วยอาการกระแทกกระทันนิดๆพุ่งตัวออกจากที่จนเคลวินแทบหน้าขมำเพราะไม่ทันได้คาดเข็มขัด ชายหนุ่มสบถในลำคอเบาๆด้วยความไม่พอใจสีหน้าของเธอปรากฏความสาแก่ใจเล็กน้อยเมื่อรถแล่นออกมาพ้นเขตของสมาคมผ้าไหม และถ้าฉันต้องเจอกับยายมิ้นอะไรนั่นอีกทีนะฉันจะบอกให้หมดว่านายมันจอมโกหก กล้าโกหกคนแก่หัวงอกตั้งหลายคนนายเสร็จฉันแน่เคลวิน ก็ลองดูสิผมจะบอกแม่ผมเหมือนกันว่าคุณท้องกับผม อ่ะคราวนี้ผมคงได้เมียแก่จริงๆกล้าก็ลองดูสิ อะอะไอ หยาบคายจริงๆผู้หญิงอะไรไม่น่ารักสักนิดไม่เห็นเหมือนแพรสักอย่างแพรออกจะอ่อนหวานน่ารักไม่อยากจะเชื่อเลยเกิดเป็นพี่น้องกันได้ยังไงโกหกชัดๆอนาโตมี่ก็แตกต่างซะขนาดนี้ ถามหน่อยเหอะไอ้สีผมนี่ใครเข้าสิงให้คุณทำพนันได้ว่าต้องเป็นผีตายโหงที่ไม่เคยเข้าร้านซาลอนแน่ เขาทิ้งคำพูดไว้ก่อนจะผลักประตูรถลงไปยืนบนทางเท้าอดจะส่ายหน้าไปมาไม่ได้เมื่อเห็นโซเฟอร์สาวนั้นอ้าปากตาค้างกับอาการที่กำลังจะกรีดร้องออกมานั่นเคลวินหัวเราะลงคอเบาๆเขาไม่สนใจนักโบกแท็กซี่ได้คันหนึ่งก็ทิ้งตัวลงนั่งพร้อมกับถอนหายใจออกมาเบาๆผู้หญิงอะไรไม่น่ารักซะเลยเขาอดจะส่ายหน้าไปมาไม่ได้ หวังว่าคงไม่ได้เจอกับแม่สาวอารมณ์เดือดคนนี้อีกแล้ว เขาไม่คิดว่าจะต้องมีอะไรที่จะต้องแวะไปที่แกลเลอรี่ของมันตราอีกในเมื่องานชิ้นสุดท้ายนั้นแพรมัสรินจะส่งให้เขาในช่วงปลายเดือนนี้ พงศธรพี่ชายของเขาก็คงเลิกสั่งงานพวกนี้ การปรับปรุงในพาริสันโฮเทลนั้นเรียบร้อยดีแล้วเหลือแค่งานเล็กๆน้อยๆงานในโรงพยาบาลนั่นก็ไม่ได้มีอะไรให้เขาหนักใจนัก เมื่อไม่นานนี้ทางโรงพยาบาลได้แพทย์ฝีมือดีเข้ามาหลายรายทีเดียวทำให้เคลวินเองเริ่มได้พักผ่อนบ้างเขาไม่ต้องโดนเรียกตัวบ่อยแบบเมื่อก่อนนี้แต่นี่ก็เหมือนกับจะเป็นการเปิดโอกาสให้มารดาของเขาหาเวลาสำหรับจับคู่ให้เขานี่สิมันทำให้เคลวินเริ่มกังวลกับสภาพความโสดของเขาขึ้นมานิดๆแต่แผนการดึงมันตราเข้ามารับหน้าเป็นแฟนนั้นคงได้ผลไปอีกระยะหนึ่งแน่ใจได้ว่าคุณหญิงศิรสานั้นคงเลิกตามตอแยเขาพักหนึ่ง คงพอให้เขาได้หายใจได้คล่องขึ้นมาบ้างละ แต่แล้วเคลวินก็อดกังวลไม่ได้เมื่อแน่ใจอีกเช่นเคยว่าคุณดาริกามารดาของเขาท่านคงไม่เลิกราง่ายๆแน่ยิ่งรู้ว่าเขากล้าโกหกต่อคนตั้งหลายคนนั่นด้วยแล้วเขาไม่แน่ใจนักว่าจะโดนอะไรบ้าง แต่เรื่องนี้เอาไว้แก้ปัญหาทีหลังเถอะเขาแค่อยากอยู่สบายๆอีกสักพัก ระหว่างที่ได้มีเวลาพักผ่อนจากงานประจำกลับมาถึงบ้านได้เขาก็ได้พบว่าเขาคิดผิดเพราะมารดานั้นได้กลับมารอเขาที่บ้านก่อนเขาเสียอีก อ่าผมนึกว่าแม่จะอยู่ถึงเย็นซะอีกเลยกลับมาก่อนฮะ เขาเห็นสีหน้ากระด้างของมารดานั้นก็พยายามยิ้มเพื่อเอาใจท่านแต่คงไม่ได้ผลนัก ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเคลวินบอกแม่มาตรงๆนะอย่าโกหกล่ะถ้าลูกโกหกแม่ล่ะก็ มันตราเป็นแฟนผมฮะแม่เราเพิ่งคบหากันได้ไม่นานเท่าไหร่ ผมเลยไม่กล้าพาเธอมาให้แม่รู้จัก คือเราอยู่ในช่วงทดลองงาน ทดลองงานนี่เคลวินลูกทำแบบนี้ได้ยังไงทำให้แม่ผิดหวังจริงๆ สีหน้าของมารดาแสดงความตกอกตกใจนั้นทำให้เขาเสียววูบไปทางช่องท้อง โลแลนว่าดื้อสุดๆแล้วในบรรดาพี่น้องของเราแต่ลูกกลับดื้อยิ่งกว่าเคลวินแม่ยอมรับเรื่องนี้ไม่ได้หรอกนะลูกไม่ให้เกียรติภรรยาตัวเองไม่ได้ เอาละเรื่องนี้แม่จะจัดการเองถ้าลูกยังทำให้หนูมันตรายอมแต่งงานไม่ได้แล้วก็ แม่จะไปคุยกับเธอเรื่องนี้เอง ขอเบอร์พ่อแม่คนในครอบครัวของเธอให้แม่ด้วยผู้ใหญ่ต้องคุยกันลูกจะมางุบงิบกินลูกสาวเขาฟรีๆแบบนี้ไม่ได้นะแม่ไม่ชอบ เอ่อแม่ฮะมันตราไม่มีพ่อแม่ อ่ะ เห็นผู้หญิงตัวคนเดียวอย่างนั้นเหรอเคลวินลูกนิสัยแย่มากๆแม่เกลียดผู้ชายที่เจ้าชู้เรี่ยราด นิสัยแบบนี้ต้องไม่ใช่กับลูกของแม่ไม่ว่าคนไหนเอาเบอร์หนูมันตรามาให้แม่ซะแม่จะคุยกับเธอเอง โอ้แม่ฮะ มันตราแก่กว่าผมตั้งหลายปีนะฮะ หน้าตาก็ไม่ใช่แบบที่ผมชอบสักนิดเธอทำสีผมแดงแจ๊ดขนาดนั้นมีคนปกติที่ไหนทำกันบ้างละฮะแม่และผมไม่ชอบผู้หญิงแก่ อ๋อหลอกกินฟรีเขาแล้วก็ยังมาตำหนิว่าแก่ไม่สวยอีกใช่ไหมเกลวิน นิสัยไม่ดี เอาเบอร์ผู้หญิงของลูกมาให้แม่ซะไม่งั้นลูกเตรียมตัวเข้าหอกับหนูมิ้นเลยแม่จะให้ลูกแต่งกับหนูมิ้นถ้าลูกยังกล้าโกหกอีกแล้วก็ ในตาของชายหนุ่มเบิกกว้างกับคำขู่ของมารดา ดูแล้วท่านคงไม่ได้ข่มขู่เล่นๆแน่นอนแน่ละเคลวินใจไม่ถึงพอเขาไม่เหมือนแม็กซ์เวลล์ที่ป่านนี้ยังไม่ยอมแต่งงานและโรแลนด์เองก็เปิดตูดเก็บตัวอยู่ในมอสโกมานานแล้วแววเสียงพี่ชายคนถัดไป พูดลอยลมมาว่า นายคงไม่อยากโดนคลุมถุงชนกับหลานป้าสิริสาหรอกนะเกรวินได้ยินมาว่าหนูมิ้นคนนี้หลงไหลนายมาเป็นปีแล้วนะคืนแม่ออกปากแล้วก็นายไม่รอดแน่ พงศธรทำท่าขบขันเมื่อพูดจบก่อนจะชิ่งจากเหตุการณ์ฉุกเฉินตรงนี้อย่างรวดเร็ว เคลวินกลั้นลมหายใจไว้เมื่อเขาต้องพยายามยิ้มสู้มารดา อ่าผมต้องโทรหามันตราก่อนแม่ฮะ มันตราไม่ค่อยอยู่ห้องเท่าไหร่เราเจอกันแค่สัปดาห์ละไม่กี่ครั้ง อ่าที่พูดนี่ลูกอยากเก็บเธอไว้เป็นนางบำเรองั้นเหรอเคลวินอย่าลืมนะครอบครัวเราไม่มีใครมีเมียน้อยหรือลูกจะแหกกฎข้อนี้ของแกลนแม่จะรายงานลูกคาสัน ลุงเจมของลูก อย่าคิดนะว่าแม่ชอบนะ ที่ลูกของแม่เป็นคนมักมากในเรื่องแบบนี้ โหแม่ฮะ พามันตรามาทานข้าวบ้านเราและแม่จะคุยกับเธอเองถ้าเธอปฏิเสธลูกแล้วก็ แม่จะให้หนูมิ้นเป็นเจ้าสาวของลูกทันที เคลวินแม่มีทีมงานพร้อมสำหรับจัดงานวิวาห์อยู่แล้วนะแค่ยกหูโทรหาคุณเอื้อพูดไม่กี่คำ แต่งพรุ่งนี้มะรืนยังทันเลยฮะ มารดาหันกลายก้าวฉับๆไปแล้วปล่อยให้เขายืนอึ้งตั้งสติไม่ได้เลยนี่สิแค่คิดถึงหน้าของมินทิราเขาก็แทบคลั่งทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยเขาหาเรื่องใส่ตัวเองแท้ๆไม่น่าเลยแค่คิดอยากให้หลานสาวป้าสิริสานั้นเลิกวอแวกับเขาแต่กลับต้องเจอคำขู่ของมารดาแบบนี้ แล้วเขาจะทำยังไงดีล่ะ ชายหนุ่มหยิบกระดาษแผ่นเล็กในกระเป๋าเสื้อขึ้นมาดูอีกครั้งมันตราเมธาวิน เบอร์ติดต่อสถานที่ทำงานของเธอเขาอดจะคิดไม่ได้มันต้องบ้าแน่ๆถ้าต้องโดนมารดาจับแต่งงานเพราะพูดโกหกไม่กี่คำนั่น เขาคงเข็ดจนตายกับการโกหก แต่ยังไงเขาก็ต้องหาวิธีแก้ไขปัญหานี้โดยด่วนที่สุด ก้าวมาที่ห้องอาหารยามนี้มีแค่มารดากับเขาสองคนเท่านั้น พงศธรกลับไปบ้านภรรยาแล้วหลังจากเลิกงาน แวะมาทักทายมารดาเป็นกิจวัตรประจำวันนั่นเว้นก็แต่จะมีรายการพิเศษพวกเขา และบ้านภริยานนท์จะมาร่วมมือข้ามด้วยในบางครั้ง แม่ไม่รังเกียจหรอกนะผู้หญิงที่ลูกชอบจะมาพื้นเพแบบไหน ขอแค่เป็นคนดีก็พอที่สำคัญต้องรักลูกของแม่รักครอบครัวเราเคลวินลูกเข้าใจใช่ไหมถ้าลูกไม่ชอบหนูมิ้นแม่ก็จะยกหนูริมวลีให้หนูก็ได้แม้ว่าโรแลนด์จะจองเธอไว้แล้วก็ตาม แต่โรแลนด์ยังไม่ถึงเวลาที่จะแต่งงานต้องรอให้ผ่านสามสิบห้าปีไปก่อน มารดายังคงกดดันเขาด้วยแววตาและคำพูดที่ฟังดูเย็นชานั่น ยังไม่อยากแต่งงานนี่ฮะแม่ แล้วถ้าเกิดหนูมันตราท้องล่ะ ครอบครัวเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน แม่คงไม่กล้าไปสมาคมแน่ เรื่องที่ลูกทำวันนี้ก็คงดังไปอีกหลายเดือนแล้วในกลุ่มเพื่อนๆของแม่ ลูกต้องแต่งงานสักทีเคลวิน ทำตามที่แม่สั่งไม่งั้น ฮึม เอาไว้คราวหน้าได้ไหมฮะแม่ รอให้มันตราว่าง ถ้าลูกจัดการเรื่องนี้ไม่ได้ ไม่เป็นไร แม่จะจัดการเองตามแบบที่แม่ต้องการ ก็ดีเหมือนกัน ช่วงนี้แม่ไม่มีอะไรทำ แต่งงานลูกเสร็จก็คงถึงคิวของโรแลนด์พอดีแหละ แล้วแม็กล่ะฮะ แม็กก็ยังไม่ยอมแต่งงานนี่นา มีลูกตั้งสี่คนแล้ว เราผูกข้อไม้ข้อมือไปแล้วนั่นก็นับว่าแต่งงาน แม้ว่าไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ แม่ก็ถือว่าพออนุโลมได้บ้าง เคลวิน ลูกอย่าโยเย พาหนูมันตรามาเจอแม่ซะพรุ่งนี้ตอนค่ำเลยนะ อย่าลืมนะ ลูกไม่มีทางเลือกอีกแล้ว สำหรับหนูริมวลี โรแลนด์เขาจองไว้ตั้งสิบสี่สิบห้า แม่คงตัดใจยกให้ลูกได้ แต่ก็นั่นล่ะ อาจจะขัดใจพี่เขาบ้าง แต่ถ้าลูกไม่ตกลง แม่จะให้หนูมิ้นเป็นเจ้าสาวของลูก เธอน่ารักเรียบร้อย เรื่องงานก็เก่ง แม่ชอบ ส่วนหนูมันตรา แม้แม่ไม่ได้เห็นหน้าเธอเต็มตานัก แต่ถ้าลอกคราบสาวศิลปินออกก็คงจะงดงามไม่น้อย หน้าตาคมคายเชียว เด็กคนนี้ผิวพรรณก็เกลี้ยงเกลา ตลอดเวลาที่มารดาพูดมาทั้งหมดนั้น เคลวินได้แต่นิ่งอึ้ง สมองอันชาญฉลาดของเขา คิดอะไรไม่ออกเลยสักอย่างนี่สิ เขาจะทำไงดีล่ะ เว้นแล้ว แม่เอาจริงหรือเนี่ย เคลวินเลื่อนฝีเท้าเข้าสู่ห้องนอนของตัวเองด้วยความกังวล ครอบคลุมจิตใจโดยไม่รู้ว่าในหัวเขามีแต่ภาพแม่สาวผมแดงคนนั้นจนเต็มไปหมด อ่า เขาจะแก้ปัญหายังไงดีล่ะ ไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเองเลยให้ตาย นึกกลอนด่าตัวเองที่สะเพร่าขนาดนั้น เพียงเพราะรำคาญผู้หญิงคนหนึ่ง แต่กลับลากคนที่น่ารำคาญไม่ต่างกันมาอีกคน ไม่นึกว่าทุกอย่างมันจะไปไกลขนาดนั้น แม่คงไม่ได้ล้อเล่นแน่ เขาคิดหนักใจไม่น้อย สมองอันเคยปราดเปรื่อง กลับคิดอะไรไม่ออกเลยนี่สิ เหลือบตามองนาฬิกาด้วยความคิด เออ ทำไมเขาไม่ไปตกลงกับแม่สาวผมแดงนั่นให้เป็นเรื่องราวสักก่อน ก่อนที่มารดาของเขาจะเป็นฝ่ายชิงลงมือล่ะ เขาไม่ไว้ใจสายตาของคุณดาริกาสักนิด นับตั้งแต่เรื่องของพงศธรมาแล้ว มารดาของเขานั้นมีความมุ่งมั่นสูงแค่ไหน กับการจับคู่ให้ลูกชายของพวกท่าน ทำไมไม่ให้โรแลนด์อยู่บ้านนี้นะ บางทีเขาอาจจะรอดก็ได้ในฐานะน้องคนสุดท้อง แต่ดูแล้วโรแลนด์นั้นฉลาดล้ำลึก หมอนั่นไม่มาเมืองไทยตั้งนานแล้ว ทำตัวเป็นนักธุรกิจที่ยุ่งสุดๆแอบแฝงอยู่ในแลบของดอกเตอร์แลนด์ทำเป็นสนใจกับงานในแลบนั้นเต็มที เพราะรู้เต็มอกว่ามันจะโดนหมายหัวเป็นรายต่อไปถ้าถึงเวลาคุณดาริกานั้นต้องการให้โลแลนด์ครบสามสิบห้าไปก่อนถึงจะจับแต่งงานได้ เรื่องนี้ทำให้ความซวยตกอยู่ที่เคลวินอย่างไม่น่าเชื่อ เขาพลาดเองที่ก่อเรื่องนี้ที่สมาคมผ้าไหมทำไมเขาโง่แบบนี้นะ ชายหนุ่มด่าตัวเองซ้ำซากเมื่อต้องหยิบกุญแจรถยนต์มาถือในมืออีกครั้ง ในเวลาเกือบห้าทุ่มหลังจากเขาแน่ใจว่าได้พิกัดที่พักของมันตราแน่นอนแล้วผ่านระบบดาวเทียมของแกลนที่เขาสามารถเจาะหาข้อมูลและตำแหน่งของเป้าหมายได้ทุกเมื่อ รถยนต์คันที่ไม่ค่อยได้ขับบ่อยนักคันนี้เป็นรถยนต์คันเก่าของพงศธรพี่ชายของเขาที่มักจอดทิ้งไว้เฉยๆในโรงรถ หยิบมาใช้เพราะรถยนต์ของตนเองนั้นยังคงต้องอยู่ในอู่ซ่อม อีกหลายวันกว่าจะเสร็จ เขาเหยียบคันเร่งไปตามท้องถนนที่เริ่มเบาบางจากเพื่อนร่วมใช้ถนนในค่ำคืนนี้ คงต้องหาทางเจรจากับแม่สาวผมแดงคู่ปรับของแพรมัสรินเป็นเรื่องเป็นราวก่อน ก่อนที่มารดาของเขาจะรู้ว่าเขาโกหกคำโตแค่ไหนไม่งั้นเขาคงไม่รอดจากมินทิราหลานสาวป้าของสิริสาแน่ๆ หล่อนจ้องเขามานานแค่ไหนแล้วเคลวินนึกไปก็อดกังวลไม่ได้ โปรดติดตามเล่ห์หัวใจรักร้ายใน อี พี ถัดไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดสติกเกอร์กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนถัดไปค่ะ